สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้ครับเป็น TOYOTA VIGO นะครับลูกค้าได้มาทำการอัปเกรดนะครับเป็น Blue Daylight Running นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับสตาร์ทรถครับ ตัวนี้จะเป็น Blue Daylight Running นะครับ นะครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเป็น Turn Running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับนะครับปิดฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุด projector นะครับ Bi-vox 9.1 Black Edition นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับ DI ตาเงินนะครับนะครับพร้อมประหลาดฟัดเทนนะครับไฟต่ำครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับไฟสูงครับ projector ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟ xenon สูงต่ำมีตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจนะครับงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ